โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเลยเนี่ยไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ฮะ นั่นเลือดอะไรอะเต็มที่นอนเราไปหมดเลย เลือดก็ยังเต็มกางเกงเราด้วยอะเราเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเราจะตายหรือเปล่าแม่คะแม่แม่อยู่ไหน เอะอะอะไรแต่เช้าจ้ะลูกแม่ดูเลือดสิมาแต่ไหนก็ไม่รู้เต็มที่นอนแล้วก็เต็มกางเกงหนูเลยไหนแม่ขอดูซิ อ๋อนั่นมันคือเลือดประจำเดือนจ้ะลูกลูกสาวของแม่กำลังจะโตเป็นสาวแล้วนะจ๊ะเนี่ยอย่างนั้นเองเหรอคะแม่ แค่หนูใส่ผ้าอนามัยประจำเดือนก็จะไม่เลอะกางเกงแล้วก็ที่นอนแล้วจ้ะค่ะแม่หนูเข้าใจแล้ว มิวกี้มาดูซีรีส์เกาหลีกับพี่เร็วพระเอกหล่อมากเลย หนูไม่อยากดูเชิญพี่ตามสบายเถอะค่ะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย มิวกี้ลูกไปทานข้าวได้แล้วแม่ทำของโปรดหนูไว้ซะเยอะเลยนะ แม่ทานกับพี่เถอะค่ะหนูไม่หิว นี่มิวกี้ปิดเทอมนี้น้องอยากไปไหนไปเที่ยวทะเลหรือว่าภูเขาดีเดี๋ยวพี่กับแม่จะพาน้องไปทุกที่ที่น้องอยากไปเลยหนูไม่อยากไปไหนเลยค่ะพี่หนูอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆแม่คะหนูว่าช่วงเนี้ยน้องดูแปลกๆนะคะไม่ค่อยร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลยหนูรู้สึกว่าน้องเครียดๆเหมือนมีอะไรในใจเกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่าคะแม่ก็ไม่น่ามีอะไรนะ อ๋อแม่คิดออกแล้วก็เมื่อวานเนี้ยน้องเป็นประจำเดือนครั้งแรกไงลูกไม่น่าล่ะว่าแต่แค่เป็นประจำเดือนเองน้องต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอลูกแม่จำตอนที่หนูเป็นประจำเดือนครั้งแรกได้ไหมคะตอนนั้นหนูก็เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับไปเป็นเดือนเลยการเป็นประจำเดือนสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับน้องเขายังเด็กอาจยังไม่รู้วิธีรับมือการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และร่างกายที่เปลี่ยนไป จริงด้วยแม่ว่าเราสองคนรีบไปปลอบใจน้องกันเถอะ มิวกี้จ้าพี่กับแม่มีเรื่องจะคุยด้วยนะจ๊ะได้ค่ะแม่เล่าให้พี่ฟังว่าน้องเป็นประจำเดือนแล้วหรอใช่ค่ะหนูไม่อยากเป็นประจำเดือนเลยทำยังไงดีคะเป็นประจำเดือนก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยผู้หญิงทุกคนเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นอายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ต้องเป็นประจำเดือนกันทั้งนั้นน้องไม่ได้เป็นประจำเดือนคนเดียวสักหน่อยแต่หนูก็ยังไม่อยากเป็นอยู่ดีช่วงแรกอาจต้องปรับตัวหน่อยนะแต่ถ้าเราอยู่กับมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินแต่ช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเกร็งช่องท้องและเราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเช่นหน้าอกขยายใหญ่ขึ้นสะโพกผายมีขนขึ้นตามที่ลับและที่สำคัญการเป็นประจำเดือนบ่งบอกว่าผู้หญิงเราพร้อมที่จะมีลูกแล้วแสดงว่ามีประจำเดือนเราก็จะมีลูกได้หรอคะพี่ไม่เอานะหนูยังไม่อยากมีลูกหนูยังเด็กอยู่ ง่ายนิดเดียว ถ้าไม่อยากมีลูกก็ต้องรู้จักป้องกัน รู้จักวางตัวให้เหมาะสมเมื่ออยู่กับเพศตรงข้าม พี่พูดเหมือนมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ การที่เรามีประจำเดือนมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายสักหน่อย ไม่เห็นต้องเครียดเลย ค่ะพี่ ตอนนี้หนูรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นแม่ว่าเราสามคนก็ลงไปกินข้าวกันได้แล้วจ้ะลูก ค่ะแม่